คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายรายการกาละแมซึ่งเป็นรายการใหม่ของกาละแมพัชรศรีเบญจมาศที่จะออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มทางช่อง 3 HD และเนื่องจากเป็นรายการแรกของตัวเองเราจึงได้เห็นภาพกาละแมคอยดูแลความเรียบร้อยทุกอย่างในการถ่ายทำไม่เว้นแม้กระทั่ง
เออเพลงสินี่ฟังถูหรือยังอ่ะ จริงใจ
เราเพิ่งไปเดินใหม่
แม่คะ นี่กะจะทำมาทุกอย่างเลยหรือยังไงคะแม่
นี่สกปรกเช็ดเช็ดเช็ดนั่นสกปรกปัดปัดปัดนี่สกปรกถูถูถูนั่นสกปรกกวาดกวาดกวาด
คุณผู้ชมคะการถ่ายทำรายการในวันนี้เป็นการถ่ายทำเทปแรกแขกรับเชิญคนแรกคือนาวินตา
ไม่ใช่ไม่ชอบไม่ใช่ฉันไม่เคยรักใครไอ้เรื่องรักหรือไม่รักมันก็อยู่ที่ใจเวลาไปเรียนมันก็เจอคนมากมายเรียนไปดูไป
ซึ่งถือเป็นแขกรับเชิญที่น่าสนใจ
แฟนคลับเหรอฮะ จะมาออกรายการแม่จะมาออกรายการแม่
โอ๊ยตายตาย แต่ถ้าเกิดเป็นท่านผู้นี้แล้วล่ะก็ ทั้งหล่อเท่สง่างามดูสูงค่าบารมีรัศมีเรืองรองที่สุดเลยอะค่ะคุณประวิตรค่ะ
เธอ เท่านั้น เธอคือคนพิเศษ
คุณผู้ชมคะนอกจากพิธีกรและแขกรับเชิญแล้วในวันนี้ยังมีบรรดาผู้ชมที่เข้ามานั่งชมกันแบบใกล้ชิดติดขอบเวที
แม่สิคะ
ซึ่งนอกจากจะได้รับชมการถ่ายทำแล้ว ในวันนี้กะละแมยังมีของมาแจกอีกด้วย
ฉันไม่มีของอะไรจะให้นอกจากโทรศัพท์เครื่องนี้ ให้ทุกคนทั้ง30 คน
Oh my God!
คุณพระช่วย ทุ่มทุนแจกมือถือกันเลยทีเดียว เอ๊ะแม่คะ เทปหน้าอัดเมื่อไหร่คะจะขอไปดูด้วยคน
หนูอยากได้หนูอยากได้แค่หนูอยากได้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 แค่หนูอยากได้